Tout le reste était déjà pris sur Booking. Oui, non, mais bon. Ah, global. Global. Ah ouais.
Vous êtes
Celui-là aussi.
เออ
Fromage? Non. Yaourt? Lait?
No.
Non.
จะมีอันนี้นะคะ
Tu veux? Saucisse.
เออ
Ça servir. Ça t'en veut?
เออ ได้กินของดีละ อันนี้เป็น จะต้มก็ได้นะคะ จะมีผลไม้ให้ ขนมปังนะคะ ก็จะมีนี้ นอกนะคะ มีอาหารเช้า เนยเอ้ย น้ำผึ้งก็จะเป็นพวกน้ำชานะคะ อุ้ยน่าอึด ไว้มีทรง กินอิ่มแล้วนะคะ เราก็จะไปคาสิโนต่อ นางมัดผม มัดรุนแรงเกินไปไหม
Et entre-temps, on a pris les
Non, vous arrivez à une... Pas tout en haut, tout en haut.
Ah, au premier étage.
Ouais, juste là où vous pouvez faire la
ลมแรง ชลิ คือลมแรงมากอะ ลมแรงมาก พูดสิ ก็
Ça, c'est les gorges du Gardon.
เออที่นัวเละเรามะ
Avant, c'était les gorges de l'Ardèche.
อ๋อ
Là, c'est les gorges. Là, ça s'appelle le Gardon.
อ๋อ แต่มันคล้ายๆกันเนาะ
Je sais pas ce qu'il y a là-bas, par contre.
ลมแรง
Excusez-moi, vous démarrez de là-bas?
คือตอนนี้เจ็บขามากอะ ไม่ไหวแล้ว
Non, vous arrivez à Nîmes. Pas tout en haut, tout en haut.
Ah, au premier étage.
Ouais, juste là où vous pouvez faire la
คือตอนนี้เจ็บขามากอะ ไม่ไหวแล้ว มากเลย ตบท้าย หมดทุกอย่างค่ะ เหลือแต่หัว นี่ก็หมด บรรยากาศนะคะ รอบๆร้าน ฝั่งเขาจะให้กินปลาแบบดิบๆนะคะ ไม่ใช่เนื้อนะ ปลานะคะ ซอสพริกตะกี้เนี่ยนะคะ คือเผ็ดมาก ก็ใส่อีก จะเป็นซอสพวกนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งหวานๆ เดี๋ยวชิมดูว่าเป็นยังไง เหมือนปลาทูเลยอ่ะ เหมือนน้ำพริกปลาทูอ่ะ
Non, non, c'est de la
นะคะ
Ouais, vas-y, hein, goûtez.
ไม่ต้องแข่งกันขนาดนั้น นี่จ้า
On est en train d'apprendre combien d'heures.
พ่อ
Tous les nouveaux taxis.
มาโรงแรมอีกอันหนึ่งนะคะ เหมือนคอนโดเราเลยอะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวไปโรงแรม เย็นของเฮานะคะ
Le toast.
นะคะ แล้วเราก็มาจิ้มนี้ นี่นะคะ เอาแยมทาขนมปัง แล้วก็กินนะคะทาขนมปังแล้วก็กินนะคะ
La saucisse d'ici.
ผึ้งนะคะ แล้ว ก็ชีส
Tout ce qui est fromage et
ขนมปังเราสั่งเบิ้ลนะ จ๊ะ
top, ça vient tout bien.
ขนมปังไม่ได้ปิ้ง มาถึงโรงแรมก็ออกอีกแล้วจ้า วางกระเป๋าวางอะไรเสร็จก็เดินอีกแล้ว คือสภาพขาตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
Le directeur général du club, et Michel Barbas, le président de l'association. Joris Piano, jeune joueur de 19 ans. Théo Diaz, qui joue au stade, 20 ans également.
ขอให้ถ่ายรูปนะคะ คือดีมากอ่ะ ดูดิเต็มเลยอ่ะ
Spider-Man.
Une bague? J'arrive.
เชอซุยไทยลองเดย์
Là, le taureau.
Germa Meo, 1874.
1874หวยนะ ถ้าใครอยากซื้อ ปะ ระวังสะดุด เนี่ย ดูสิ
Eh ben, range le téléphone.
ขาลงจ้า โอ้ย
Ah, c'est tout. ขึ้นไปอีกได้
ลงแล้ว
C'est fermé.
โอ้ย เดี๋ยวจะเพิ่งเอาตรง ชีวิต โอ้ย เดี๋ยวก่อน คือตรงนี้มันสวยอะ ต้องถ่ายเร็วๆนะ จะไปแล้ว โอ้ยสวยมาก สวยเนาะ อันนี้เหมือน อินเดีย
Ici dans le sud, ah ouais. En fait, tout ce qui est ici.
โอ้ยสวยมาก สวยเนาะ อันนี้เหมือน อินเดีย
Ici dans le sud, ah ouais. En fait, tout ce qui est ici.
เดี๋ยวก่อน คือตรงนี้มันสวยอะ ต้องถ่ายเร็วๆนะ จะไปแล้ว
Germameo. 1874.
1874หวยนะถ้าใครอยากซื้อ ปะ ระวังสะดุด เนี่ย ดูสิ
Eh ben, range le téléphone.
ขาลงจ้า โอ้ย
Ah, c'est tout. ขึ้นไปอีกได้
ลง ล็อก
Non, c'est fermé.
โอ้ย เดี๋ยวจะเพิ่งเอาตรง ชีวิต โอ้ย ก็มานั่งดื่มได้นะคะ เราก็มาใส่ถุงมือ ก็มาเอาอาหาร วันที่สองของเรานะคะ ตรงนี้ถ้าจะกินน้ำชาอะไรก็มีนะคะ อาหารเช้า อันนี้เราชอบกินมาก อร่อยมาก ก็จะมีแพนเค้ก น้ำผึ้ง นี่นะคะ เหมือนเดิม ตอนนี้ก็จะหั่นขนมปังนะคะ ปิ้งก็ได้นะคะ ถ้าจะเอาอะไร มีไวน์
Ouais.
นี่เช้งเหรอ
Ouais.
อันนี้อ่ะ มีมันฝรั่ง วันนี้มีมันฝรั่งเมื่อวานไม่มี ไม่เยอะ เล่นเนาะ ก็มารอต้มไข่ อันนี้จะไข่กระทะเหมือนเดิม เรารอกินนะคะ
เดี๋ยวนะ
ต้มก็เหลือเยอะ มีพวกขนมนี้นะคะ
ต่อไหมนี่
จะกินกาแฟก็ตรงนี้นะคะ ส้มสดนะ ดี
ไม่หมดแล้วเหรอ
ฮะ ต้องกดอย่างเงี้ย มันจะไหลมา
Derrière, tu refermes le truc.
ลองเอาออกมา สุกเราก็เอามาอย่างนี้ อันนี้ไข่กระทะ พ่อบ้านทำให้เรากินนะคะ สุก รอกาแฟนะคะ คูชิโน่
Café.
ก็รอนะคะ มี2ตู้ เสร็จแล้วนะคะ เป็นมะนาวคั้นเองตรงนี้มัชชินของเรามีไข่ต้มนะคะ ไข่ดาว นี่นะคะ กาแฟ ของเป้นะจ๊ะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ แล้วก็มากินน้ำส้ม นี่ใส่เกลือให้เหรอ กินจ้า นึกว่ามันเนาะ มันเป็นไข่ อร่อยเนาะเนาะ คือออมเล็ตเหมือนไข่คั่วอร่อยมาก เป้นี่แล้วก็มาชิม วันนี้ไม่มีไส้กรอก ไส้กรอกมันเขาเอาเป็นมันต้มแทนเนาะ อยากกินไส้กรอก เบคอนอร่อย ปังทาก็ได้นะคะ ไข่ยางมะตูมนะ นี่ไปต้มมันจะมีเวลาบอก เราที่ได้นะ เนี่ยเฮ้ยเป็นยางมะตูมจริงๆ จิ้มกับขนมปังนี่นะคะ นี่หอมถึงนี้เลยอ่ะ ก็จะเป็นถุงใส่น้ำชานะคะ ที่เป็นถุงใส่กากน้ำชา นี่นะ หรือจะเอาเป็นห่อเลยก็ได้ชง อันนี้ใบที่2นะคะ นี่ก็อร่อย เพื่อสดนะอร่อยมาก เรากินไป2แก้วแล้ว มันคั้นสดๆ คือเขาจิ้มกับขนมปังนะ เราจิ้ม กับโค้กแล้วกัน คือโค้กอร่อยจริงๆ ลูกมะเดื่อ ลูกมะเดื่อเชื่อม กินอิ่มแล้วนะคะ ก็จะไปถ่ายสระว่ายน้ำไหม โซฟานั่ง กลับแล้วค่ะ พัก2 คืนนะคะ กินอาหารเช้า วันนี้กินเยอะที่สุด เพราะตุนไว้เราจะไปอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ อีกเมืองหนึ่ง ลุยเที่ยวจ้า เพราะว่าไม่ได้ไปเมืองไทย ก็ต้องหาที่เที่ยวในยุโรปของฝรั่งเศสนะคะ <coughs> นู ปาอะไรไทยแลนด์กัมซา นู vacances françaises <coughs> บายบายโนเทลไปนะคะ จ่ายค่าที่จอดรถนะคะ นี่นะคะ ออกจากโรงแรมก็มาตรงนี้ต่อนะคะ นี่นะคะ จ่ายค่าที่จอดรถก็มาเสียบตรงนี้ อันนี้เราต้องถ่ายตรงอ่ะ ถ่ายนอนไม่ได้เนาะ มันเห็นไม่หมด เดี๋ยวเราจะเข้าชม เมื่อวานเรามานะคะ ที่จอดรถมันจอดได้ไม่นาน วันนี้มาใหม่อีก เอ้า มันมีบันไดลงนั้นน่ะ